วันนี้ก็ เช่นเคยครับ วนเก็บอยู่สองคอกครับ ทุกๆสองเดือนเนี่ย ผมจะเก็บ เก็บขี้ไก่ หนึ่งรอบครับขี้ไก่แกบหนึ่งรอบสองเดือนจะเก็บอีกสองเดือนจะเก็บอีกคอกนี้อีกสองเดือนเก็บอีกคอกนู้น พยายามอย่าให้ อ่า เก็บพร้อมกันครับ มันเหนื่อย ก็สลับไปคอกนู้นบ้างคอกนี้บ้าง พยายามแยกงานออกจากกันครับอย่าพยายามพยายามพยายามเอางานมารวมกันครับ เพราะถ้าเราทำอะไร สักอย่างเนี่ย เป็นเวลานานๆเนี่ยมันจะมีผลต่อสุขภาพได้ ก็สลับไปครับ อันนี้สองเดือนครับเก็บ ไม่รู้จะเสร็จกี่โมงตอนนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆครับ อ่ะลุยต่อลุยต่อทีนี้ เรื่องไก่ก็มีหลายอย่าง ที่จะต้อง ดูแลอีกเยอะครับ เรื่องไก่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องไก่กานะครับมันไม่ได้ง่าย ไหนจะเรื่องเจ็บป่วย ไก่ จะเป็นอะไรบ้างถ้าเขาเราเลี้ยงเขารวมกันเยอะๆ การกินอาหาร ที่ไม่เพียงพอ จะทำให้เขาออกไข่ได้ไหม การอยู่รวมกันมากๆเรื่องโรค ย่อมเกิดขึ้นอยู่แล้วครับเราจะแก้ไขเราจะป้องกันยังไงก็ยังมีหลายอย่างอีก การทำคอกอีกต้องทำแบบไหน ถึงจะเหมาะสม หรือ ใช้คำว่ามีปัญหาน้อยที่สุดเนาะ ก็ต้องเรียนรู้กันไปครับ ซึ่ง ซึ่งซึ่ง ซึ่งไก่หนึ่งตัวเนี่ย ตามหลักเนี่ย เขาจะไข่แค่ ห้าวันนะครับ ไก่หนึ่งตัวเนี่ย ถ้าเขาสมบูรณ์เนี่ยตามหลักจะไข่แค่ห้าวัน อีกสองวันเขาจะพัก ถ้าเขาไม่สมบูรณ์ อัตราการไข่เขาจะลดลง ซึ่งทำให้เราต้องทำความเข้าใจข้อนี้ด้วย ปัญหาเรื่องคอกสะอาดไหมมีกลิ่นไหมโอ้หลายอย่างครับ ต้องเรียนรู้กันไป ขี้ไก่ ต้องบูรณาการยังไงต้องเก็บเท่าไหร่สองเดือนหนึ่งเดือน มันก็มีหลายปัจจัยที่เราต้องทำความเข้าใจอีก เขากินอาหารไม่พอเขาก็ไม่ไข่อย่างเงี้ย การได้รับวิตามิน หรือ ประเทศไทยเรามีสามฤดูเนาะ ตามหลักมีสามฤดู ฤดูนี้เจอปัญหาอะไรบ้างฤดูนี้ เจอปัญหาอะไรบ้างฤดูนี้เจอปัญหาอะไรบ้าง เรายังต้องศึกษาอีกครับหน้าแล้ง ร้อนเกินไปไม่ไข่อีกไม่กินอาหารเครียด อ่ะ น้ำอย่างนี้เราต้องเติมเยอะกว่าปกติอย่างเงี้ย ถ้าเป็นหน้าแล้งนะ อากาศมันร้อน การสร้างโรงเรือน หลังคา ถ้าต่ำเกินไปอากาศร้อน ก็ไม่ได้อีกก็ไม่ไข่อีก โอ้หลายอย่างครับ หน้าหน้าฝน เจอปัญหาอะไรบ้าง เป็นไข้ บ่อย ต้องแก้ยังไงอีกยังมีต้องมีวิธีที่เราจะต้องดูแลอีก หลายอย่าง อยากให้ทุกคนจริงๆอะผมอยากให้ทุกคนไปศึกษาให้มากอ้อหน้าหนาว หน้าหนาวนี่จะมีปัญหาน้อยสุดครับ ถ้าเทียบในปัญหาในบรรดา อ่าสามฤดูนะ จะมีฤดู ฤดูฝนฤดู หนาวฤดูร้อน ฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นฤดูที่ดีที่สุดสำหรับไก่ไข่นะครับ เพราะโดยพื้นฐานการ ของเขาแล้วเนี่ย มันเป็นไก่ เมืองหนาวไม่ใช่ไก่บ้านเรา อ่ะฝากไว้ให้คิดประมาณนี้ครับ ถ้าใครคิดจะเลี้ยงไก่ไข่ มีหลายอย่างที่จะต้อง ศึกษาอีกครับ เดี๋ยวยังไงถ้าใคร อยากจะรู้เรื่อง เอ่อ ไก่เนี่ย ไก่ไข่เนี่ย ก็ คอมเมนต์ สอบถามได้ หรือจะ มาคุยส่วนตัวหรือจะ ไลน์มาถามหรือจะมา inbox มาถามอะไรก็ สอบถามได้ครับ ยินดีตอบเสมอครับ วันนี้ก็ขออนุญาตไปเก็บ ขี้ไก่ก่อน เดี๋ยว เอ่อ จะไม่เสร็จงาน ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมสวัสดีครับผม